สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามช่องยูมารุมฮักนะU สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ก็จะเอาการคำนวณรายวันมาฝากนะคะสำหรับพรุ่งนี้เนาะก็จะมีลาวพัฒนา ฮานอยแล้วก็ลาวสตาร์นะคะ ก่อนจะไปดูไปฟังเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนจากช่องยูมารุมฮักนะU ก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นสนับสนุนสลากกินแบ่งของแต่ละประเทศนั้นๆ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ สูตรมีเข้ามีหลุด เสมอนะคะ ควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้งนะคะ เป็นการทำคอนเทนต์ลงช่อง YouTube เป็นการคำนวณคิดค้นขึ้นตามสูตรนะคะ ทุกคนเนาะ คิดค้นขึ้นตามสูตรนะคะ ไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้นะคะ ว่าตัวเลขจะมาตัวไหนนะคะ เพราะ My Love ไม่มียานวิเศษใดๆนะคะ ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใต้คลิปค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะสำหรับพรุ่งนี้ พรุ่งนี้นะคะ ลาวสตาร์ให้เด่นสองเก้า สองเจ็ด เก้าเจ็ด สี่แปด สี่ห้า แปดห้า เจ็ดสองเก้า สี่สองเจ็ด แปดเก้าเจ็ด ห้าสี่แปด สองสี่ห้า เก้าแปดห้า แปดเจ็ดสองเก้า สองห้าสี่แปด สี่แปดเก้าเจ็ด เด่นสองเก้านะคะสำหรับลาวสตาร์เนาะ มาต่อกันที่ ลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนาเมื่อ วันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะนะคะ ก็แตกนะคะสามตัวสองตัวสี่ตัวก็ดีใจกับทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูของพรุ่งนี้นะคะ สูตรมีเข้ามีหลุดเสมอนะคะ My Love J บอกก่อนนะคะ My Love J ลงให้เพื่อเป็นแนวทางเนาะ ก็ไม่ต้องเชื่อเยอะนะคะ ทุกคนเพราะว่า เราไม่สามารถจะรู้ได้ว่าตัวเลขเขาจะมาตัวไหนนะคะ อันนี้ก็นำมาฝากนะคะ เพราะว่า My Love J ก็อยากจะให้สูตรตัวเองเข้าตลอดแหละค่ะเนาะเพื่อให้ทุกคนมีโชคมีลาภกันนะคะ แต่มันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ ทุกคนเนาะอยู่ที่ดวงของเรานะคะ แล้วก็การคำนวณของ My Love J ด้วยหรือช่องยูมารุมฮักนะU นะคะ ว่าเราคำนวณตัวเลขของเราจะเข้าต่อเนื่องกันหรือเปล่าเนาะ อันนี้ลาวพัฒนาพรุ่งนี้ให้เด่น ศูนย์เจ็ด ศูนย์สาม เจ็ดสาม เก้าแปด เก้าหก แปดหก สามศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์สาม แปดเจ็ดสาม หกเก้าแปด ศูนย์เก้าหก เจ็ดแปดหก แปดสามศูนย์เจ็ด ศูนย์หกเก้าแปด เก้าแปดเจ็ดสาม เด่นศูนย์เจ็ดนะคะ เรามาต่อกันที่ฮานอยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะลง ของรัฐบาลไทยเราด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวทำคลิปนี้เสร็จก่อนเนาะ My Love J จะลงให้ทีหลังนะคะ ฮานอยเฉพาะกิจนะคะ ให้เด่น เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด สี่หนึ่ง สี่หก หนึ่งหก เจ็ดเก้าศูนย์ สี่เก้าเจ็ด หนึ่งศูนย์เจ็ด หกสี่หนึ่ง เก้าสี่หก ศูนย์หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ เก้าหกสี่หนึ่ง หกหนึ่งศูนย์เจ็ด เด่น เก้าศูนย์ นะคะ ฮานอยพิเศษเด่น เจ็ดเก้า เจ็ดหก เก้าหก สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง หกเจ็ดเก้า สี่เจ็ดหก ศูนย์เก้าหก หนึ่งสี่ศูนย์ เจ็ดสี่หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ ศูนย์หกเจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งศูนย์เก้าหก เด่น เจ็ดเก้า นะคะ ต่อที่ฮานอยปกติค่ะ เด่น สามเก้า สามหก เก้าหก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า หนึ่งห้า หกสามเก้า ศูนย์สามหก หนึ่งเก้าหก ห้าศูนย์หนึ่ง สามศูนย์ห้า เก้าหนึ่งห้า หนึ่งหกสามเก้า สามห้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งเก้าหก เด่น สามเก้า นะคะ ฮานอย วี ไอ พี ค่ะ เด่น แปดเจ็ด แปดห้า เจ็ดห้า สามหก สามหนึ่ง หกหนึ่ง ห้าแปดเจ็ด สามแปดห้า หกเจ็ดห้า หนึ่งสามหก แปดสามหนึ่ง เจ็ดหกหนึ่ง หกห้าแปดเจ็ด แปดหนึ่งสามหก สามหกเจ็ดห้า เด่น แปดเจ็ด นะคะ ก็ครบแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนจับเจอสูตรที่คำนวณเข้าเนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปรัฐบาลไทยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ